Beef ว้าว โว้ เอาลงไปเลยจ้า Showering the beef อืม โอเค หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มากันที่วัดอาซากุสะนะทุกคนนี่ข้างหลังเป็นเอ่อโคมไฟ โคมโคมสีแดง ยอดนิยม ที่เป็น signature ของวัดนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันไป ไหว้พระ วันนี้ฝนตกอ่ะก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ อากาศหม่นหมอง แต่ก็ยังโอเคที่มันไม่ได้ตกหนักมาก ไปคนเยอะมาก You taking the view. โอเค หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มาซื้อปูย่างกันนะคะ ปูย่าง เอ้ยไม่ใช่ปูอัดย่าง เอ่อ อืม ว้าว มากินปูอัดย่างกันค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วก็มากินปูอัดย่าง รอเขาย่างก่อน How much? อ๋อ ไม้ละเจ็ดร้อยเยนนะทุกคน แพงอยู่นะ เราเลือกเป็นซอสพอนสึ มาได้แหละ โอเค อ๋อ อืม ร้อนใช่ไหม อืม อ่ะ อีก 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 กินได้ไหมเนี่ย อ่ะ กิน อร่อยไหม How? โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮาโตยะอาซากุสะแล้วนะคะ เป็นร้านชาเขียวที่อยู่ใกล้ๆวัดอาซากุสะ คนเยอะมากดูแถว very long lines รอประมาณ สิบห้า นาทีได้แล้วมั้ง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย คนยังออกมากินชาเขียว <laughs> มันเขาก็จะมีให้เลือกนะ ว่าแบบอยากเอาแบบไหน มีเป็นเอ่อ blend matcha latte toast matcha latte ราคาก็จะแตกต่างกัน ก็จะมีเป็น rank เนี่ย ว่าจะลองเป็น hand pick matcha latte พันหกร้อยเยน เขาบอกว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้มือเด็ดเหรอ This is use the hand to pick up the tea leaf ใช้มือเด็ดใบชา <laughs> ก็เขาบอกว่าไม่มีความขมเลยนะ without bitterness แล้วก็เดี๋ยวจะลองอันแรกก็คือ classic matcha flavor made from อันเนี้ย เหมือนกับเป็นสองสายพันธุ์เหรอ blend of two matcha จะเอามา compare กัน
One toasted matcha
uh
Thank you for waiting.
latte,
yeah
one blended matcha latte.
can uh we have the
Latte is no sugar.
hand pick matcha latte
Handpicked matcha latte. Hot or ice?
uh, ice
Ice.
and uh another one blend matcha latte.
Blended matcha latte.
Yeah.
Also ice?
Yes, ice. And for both of uh, the matcha, can we have oat milk?
Oat milk, yeah.
Yes.
The cream.
And for the blend matcha latte, can we put this cream? Like,
Yes, whipped cream.
yeah.
For blended.
Yeah, for blend.
Anything else? That's all.
That's all.
Thank you so much. So can I take this? And let me check your order first.
Okay.
So blended matcha latte changed oat milk and with matcha whipped cream
Yep.
and hand-picked matcha latte changed oat milk.
Yes.
So it's gonna be three thousand one hundred. Pay by card.
Okay. Yes.
So one moment, please.
เดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้ที่สั่งมาก็คือจะเป็น hand pick มัทฉะลาเต้ อันนี้แพงกว่า อันนี้ตัวแพงกว่า อันนี้เป็น classic one ก็คือจะเป็นเอ่อมัทฉะ two matcha blend together classic matcha latte เดี๋ยวให้ไอแวนชิมอันนี้ก่อน วิวสวยมาก เห็นโตเกียวสกายทรีด้วย อ่ะแล้วก็นี่เป็นแม่น้ำซูมิดะ เดี๋ยวชิมนะ มาชิมอันแรกก่อน Let's try first one อร่อยนะ เข้มข้น อันนี้ก็คือไม่ไม่ใส่น้ำตาลเลย แบบ มีความอูมามิ มีความอโรมานิดๆ แต่ก็คืออร่อย เดี๋ยวชิมไอ้ครีมนี่ อืม ครีมมันก็จะมีความหวานหวาน ตัดกับมัทฉะลาเต้ นัวนัวเข้ม อืม ถือว่าดี อยากลองอันนั้นนะ มาลอน hand pick นะ อันนี้ หนึ่งพันหกร้อยเยน อันแรกแปดร้อยเยน ขมเลย เดี๋ยวมาลองกัน rich อูมามิไหม หืม ไอแวนบอกว่าชอบอันแรก แปดร้อย เยน ที่เป็นคลาสสิกลาเต้ อันนี้ก็คือไม่ขมเลยนะ no bitterness แล้วก็อันนี้จะมีความ
Grassy a bit.
อโรมา มีความ nutty นิดๆน่ะ อันนี้มีความ nutty นะ อันนี้จะ nutty กว่า แต่เรารู้สึกว่าอันนี้มันจะมีความหวาน เพราะว่าเราใส่ครีม ก็เลยมีความหวานกว่านิดหน่อย ถ้าให้เลือกเราชอบอัน แปดร้อย นะ I prefer eight hundred yen the classic one ก็เดี๋ยวจะไปร้านมงบลัง เป็นขนมหวานต่อ <laughs> บางคนอาจจะงงว่าทำไมคลิปนี้ไม่ค่อยมีไปเที่ยวแบบสถานที่เลย มีแต่ไปแบบกินกินกินอย่างเดียว เพราะว่าเราชอบกิน เราชอบกิน We love to eat <laughs> so that so everywhere we go อ่าไปทุกที่ก็คือไปหาที่กินนะ ที่เที่ยวไม่ค่อยมีพิพิธภัณฑ์ no museum นะ no museum no exhibition นะ มามีแค่ร้านอาหาร dessert food restaurant มีแค่นี้ this is my walk <laughs> ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ มีแต่ร้านอาหาร โอเค เดี๋ยวไปกินขนมกัน อ๋อ สไลด์ ร้านทาร์ต ได้แล้ว เออน่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทาร์ตช็อกโกแลต แล้วก็มีสตรอเบอรี่ on top แล้วก็มีเป็นไอศครีมวานิลา แล้วก็จะมีเป็นมัทฉะซอส แล้วก็อันนี้จะเป็น Earl Grey hot drink มากินกัน นี่ ราดชาเขียวลงไปบนไอศครีม เอ๊ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้เราก็เอ่อเย็นนี้เราก็มากินชาบูเนาะ ร้านที่มากินชื่อว่าร้านเอ่อ จินซ่าชาบุกิ เอ่อจินซ่า Station เราก็เลือกเป็น private room อีกแล้ว เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องแบบ เสียงดังวุ่นวายเนาะ private room ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นวิว วิวตรงวิวตึก เห็นไหม แล้วก็ในห้องก็จะเป็นนี่ ประมาณนี้ นี่ วันนี้กินเป็น สุกี้นะ คอร์ส book มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น เป็น three kind of beef ก็จะมีมัตสึซากะ มีโอมิ beef แล้วก็มีโกเบ beef ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็นพวกผัก มาแล้วทุกคน นี่ก็จะเป็นวากิวสามชนิดนะ มีมัตสึซากะ โอมิ แล้วก็โกเบ แล้วก็อันนี้เป็นผัก อ๋อ thank you อ่าใส่ผักลงไปก่อน โอเค น่าอร่อยนะ เดือดปุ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 ดเลย อากาศหนาวๆ กินชาบูร้อนๆ Put the mushroom อืม สวยงาม Like that เดี๋ยวบีบ อืม Put in your egg เอา ว้าว เดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกัน What is the first cut is the matsu
Asuka. Masusaka.
มัตสึสกะ โอเค มัตสึสกะ เดี๋ยวมาลองกัน ให้ แค่ไหนดี ว้าว นะ อืม อืม อร่อย
Mm, the fresh vegetable อร่อย
อืม ไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้นะ มันอร่อยมาก
What sauce is it?
อาจจะว่านัวมาก แซ่บ อืม อืม Beef ว้าว ว้าว เอาลงไปเลยจ้า Showering the beef อืม อืม สีสวย น่ากินมาก โอเค thank you ฉ่ำเนาะ ว้าว ซูม
อืม
หืม
อืมอร่อย
โอชิ
โอเค
อืม This Kobe and Matsusaka which one more better?
มาสุกะ
Mas Matsusaka
อืม
อืม So you prefer Matsusaka?
อืม
Kobe เนาะโอเคไหม
น่า
อืมอืม
texture.
โกเบ จิ้มซอสงา อืม อร่อย ตอนแรกคิดว่าจะจะไม่อิ่มนะทุกคน แต่กินไปกินมาเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยตอนนี้ แต่ว่ามันยังเหลืออยู่เลย ยังเหลือเนื้อ เอ่อ เนื้ออมมิ ใช่ไหม อมมิ beef อะไรเงี้ย ยังเหลือเต็มเลยอ่ะ ก็คือเซตเนี้ย แปดพันห้าร้อย เยน กินสองคนก็คืออิ่มเลยนะ แบบตอนแรกคิดว่าจะสั่งแบบพวก side dish เข้ามาเพิ่ม เออ ตาใหญ่กว่าปาก <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มอิ่มละ ก็คือไซส์นี้โอเคเลยนะสำหรับสองคน ต่อมานะทุกคน จะเป็น omni beef จุ่มเข้าไปเลยจ้า อืม น่าอร่อยเวอร์ อืม ได้ ยัง
This one cook very fast.
อย่า อ่ะ เอาเหมือนทำไมมันหดเหลือแค่นี้
Huh? Wait ah.
ฮะ no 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 โอเค จุ่มไข่ dip with the egg กินค่ะ อืม กินค่ะ อืม แซ่บ แซ่บไหม
Mm. Yeah.
อ่า very good
Best.
best
Yeah.
best เลยเหรอ
Very chewy, very nice, very tender.
อืม
Just melt in your mouth.
อืม ละลายในปาก แซ่บ
That
This one and ส้มตำ which one you prefer?
what som tam? Normal som tam?
<laughs> Yeah.
This one.
โอ้ยทำไมอ่ะ You
Why?
don't you don't want ส้มตำ anymore
I want som tam.
But why you say you prefer this one?
But I like this one, it's so fatty, so
อ๋อ โอเค โอเค <laughs> มา โอเคเพื่อน เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเนาะ เอ่อ พรุ่งนี้ก็ไปดิสนีย์แลนด์ เอ้ย ดิสนีย์ซี ตื่นแต่เช้าเลย เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวไปกินก่อน อืม bye say bye bye to audience.
Bye bye.
Bye bye, see you tomorrow at
Disney Sea.
โอเค bye สวัสดีจ้า วันที่ สี่ แล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ดิสนีย์ซีก็เมื่อกี้มีเอ่อเรื่องนิดหน่อยก็คือรถไฟที่จะใช้มามันพังก็เลยได้นั่งแท็กซี่มานะ ก็เออนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันว่ามีของเล่นอะไรบ้างเนาะเออเดี๋ยวไปเดินกัน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์แล้วก็อากาศดีมาก อืมไม่ไม่ฝนตกไม่อ่อมแล้วก็คือแดดดีฟ้าสดใสสวยงาม Let's go. ตอนนี้เราก็มาเล่นเครื่องเล่นเรือกอนโดล่านะทุกคนก็เป็นเครื่องเล่นแรกที่เราเดินข้ามสะพานเข้ามาแล้วมันก็ถึงเลย มันก็คนไม่เยอะนะ นี่กอนโดล่าอยู่นี่ เออเออเออ อันนี้ถ้าเกิดใครมีใครพาลูกมาด้วยเนาะหรือว่าแบบเอ่อไม่อยากเล่นเครื่องเล่นอะไรที่หวาดเสียวก็มาเล่นเรือกอนโดล่านี้ก่อนได้ นี่คิว ก็ก็เยอะอยู่นะ <laughs> แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ว้าว Look like Venice.
さあ、皆さんやってまいりました。ここがパラダイスの港、ポルトパラディーゾです。さあ、見てください、この眺め。これはまさにこのゴンドラに乗った皆さんしか見られない特別な景色です。ぜひカメラをお持ちの方は、この美しい景色を背景に映してみてはいかがでしょうか。では、しばらくの間、この美しい景色をのんびりとお楽しみください。
ว้าว
そうありがとうございます。そうありがとうございます。
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนเอ่อ Toy Story Mania นะทุกคน ก็จะมีเป็นเอ่อพี่ เป็นพี่พี่เขาใส่ชุดเป็นทหาร figure อะที่มันเป็นตัวของเล่นนะ ดูดิน่ารัก <laughs> แล้วเราก็มาต่อแถวเล่นเครื่องเล่นเอ่อ Toy Story กันนะเพื่อนๆ รอประมาณหนึ่งร้อยนาที hundred minutes so we have to wait here ยืนมาน่าจะประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วอ่ะนานมาก แต่แต่ใกล้จะถึงละ ข้างใน มันก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบ เหมือนให้เรานั่งไปในเอ่อในในรถอ่ะ แล้วมันก็จะมีแว่น ทรี ดี ให้เราใส่แล้วเราก็เหมือนกับเป็นการยิง monster แข่งกัน เดี๋ยวมาเล่นกัน
Say hello.
<laughs>
Safety bar, safety bar.
โอเค ที่เล่น Toy Story เสร็จแล้วนะทุกคนเราก็มาเอ่อหาข้าวกินเนาะตอนนี้บ่ายบ่ายสองละจะบ่ายสอง รอไอ้เครื่องเล่นไปชั่วโมงกว่า เกือบสองชั่วโมงนะเก้าหนึ่งร้อยนาทีอ่ะโอ้โหอย่างนาน แล้วก็เล่นอยู่ประมาณสิบนาทีได้มั้งแล้วก็ตอนนี้เรามาเอ่อกินเป็นเซตอาหารญี่ปุ่นแล้วก็รออีกสามสิบนาที บอกเลยว่าใครมาดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์ซีเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะมีเวลาเหลือๆแล้วก็ต้องยืนเก่งๆเนาะประมาณนั้นก็เดี๋ยวสั่งเป็นเซตข้าวเทมปุระไปแล้วก็ พี่ไอแวนสั่งอะไร you order what?
Wagyu.
วากิวเซตเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม <laughs> อุ้ยหลับละเหนื่อย รู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไปสำหรับ เข้ามาที่ดิสนีย์ซีแล้วอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามามาให้รู้ว่ามันเป็นยังไงประมาณนั้น โอเค เราสั่งเป็นเซตเทมปุระมาได้แล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู แล้วก็มี เอ้า why is not focusing me now? นี่ แล้วก็มีเป็นสั่งกาแฟมากิน อ่อย เราใส่น้ำหวานก่อนน้ำเชื่อม เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะไปเอ่อไพเรต คาดว่าน่าจะไปไพเรต เครื่องเล่นไพเรต หวานไหมเนี่ยใส่ไปซะหมดเลย อืม อืมหวาน หวานขึ้นมาแล้วนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู เทมปุระ ประมาณนี้ ก็มีเป็นเต้าหู้ เป็นเทมปุระมีซอสให้แล้วก็มีเป็น เอ่อข้าว แล้วก็อันนี้เป็นซุป อ่ะลองมาชิมกัน ชิมน้ำซุปก่อน อืม น้ำจิบน้ำน้ำซุปมิโซะทั่วไป หิวมากเลยทุกคน อันนี้เหมือนเป็นข้าวมื้อแรงเลยเนี่ยทั้งวัน เทมปุระ อืม โอเคนะ เทมปุระกรอบ อันนี้อะไรอ่ะเหมือนเป็นผงให้ dip spicy อย่างงี้เหรอ จิ้มดู อืม ผง spicy
Spicy.
อืม อร่อยดี เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินก่อน เดี๋ยวมารีวิวเครื่องเล่นต่อไป บ๊ายบาย เจอกัน ว้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่อะไรเนี่ยโวคาเนียนะทุกคนมันเป็นเครื่องเล่นแบบว่า what what is this kind of ride ฮะ
Uh, Lost Under the Sea.
เหมือน เหมือนมันจะเป็นพาเราลงไปใต้ทะเล under the sea
Uh, under the Sea.
โอเค and ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกัน
これより潜水艇の遠隔操作を開始する。
เหมือนเหมือนตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำแล้วนะทุกคน
組の諸君、
ว้าว
こちらはネモだ。
อู้ทำดีทำดี
荘厳な海底の世界へようこそ。神秘に満ちたこの海には、高度な進化を遂げた知的生命体が存在するかもしれん。
เป็นเครื่องเล่นท่องท่องใต้ทะเล
諸君の任務はその謎を解き明かすことだ。
เด็กๆก็เล่นได้เครื่องนี้
マニュアルサーチライト、点灯準備完了。よろしい。
โอ้
潜水艇の諸君。
ว้าว โอ้ ว้าว
驚くべき現象だ。
อะไรเนี่ย หุยเอเลี่ยน เอเลี่ยนหุยเอเลี่ยน โอ้ <laughs> bye bye ด้วย
船長、潜水艇が戻りました。諸君、よく無事に帰還。
สวัสดีวันที่ห้าทุกคนวันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เล่นจากกลับจากดิสนีย์แลนด์ประมาณช่วงเอ่อ หกโมงเย็นนะ ก็โคตรเหนื่อยเลย ก็เลยไม่ได้ถ่าย หลังจากที่กลับบ้านก็คือไปกินร้านปลาย่างแถวโรงแรมแล้วก็ขึ้นมานอนเลย ก็วันนี้เอ่อวันที่ห้าละ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งแล้วก็เลยมาหาข้าวกิน ก็ยังอยู่ที่จินซ่า ก็วันนี้มากินเอ่อ ร้านลิ้นย่าง ลิ้นย่างนะ อันนี้ก็จะเป็น beef tongue นะเดี๋ยวฟิล์ม นี่เขาบอกว่าเขาเอ่อ specialize ด้าน ด้านเอ่อลิ้น นี้ แล้วของเราก็สั่งมาเป็นหมู หมูย่างมิโซะ อันนี้ลิ้นย่างร้านนี้เขา special เรื่องเรื่องลิ้นวัวนะทุกคน อืม อร่อยว่ะ ลิ้นดี นุ่มไม่เหนียว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่โอมาเตะ บาย